สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ กับวิชาภาษาไทยกับครูอุ้มเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของคำกริยากัน แต่ก่อนที่เราไปเรียนเรื่องคำกริยากริยานะคะ เราก็จะไปทบทวนเรื่องอะไร ครั้งที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของชนิดของคำซึ่งชนิดของคำนักเรียนก็จะรู้แล้วว่าแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิด แล้วก็นักเรียนจะต้องชั้นป .สี่ จะต้องเรียนคือสี่ชนิดนั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็เรียนไปแล้วสองชนิดนั่นก็คือคำนามกับคำสรรพนาม และครั้งนี้ก็เป็นชนิดที่สามนั่นก็คือคำกริยา ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องคำกริยากันเลยค่ะ ไปกันเลย เราก็มารู้จักความหมายของคำกริยากันนะคะนักเรียนว่าคำกริยาคืออะไร คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการ สภาพ หรือการกระทำของอะไร ของคำนามและคำสรรพนามนั่นเอง และนี่คือลักษณะหรือว่าความหมายของคำกริยาค่ะ สำหรับชนิดของคำกริยานะคะ จะแบ่งออกเป็นสี่ชนิดค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ สี่ ชนิดก็จะมีกริยาอกรรม สกรรมกริยาหรือกริยาสกรรม กริยาที่ต้องเติมเต็มและกริยาคุณศัพท์นะคะ อยู่แบบด้านบนนี้เลยสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเน้นๆในเรื่องของกริยาอกรรม หรืออกรรมกริยากับกริยาสกรรมหรือสกรรมกริยานะคะ แล้วแต่นะคะ บางเล่มเรียกอกรรมกริยา บางเล่มเรียกสกรรมกริยา ก็วางตำแหน่งของคำไม่เหมือนกัน แต่ความหมายของเขาก็จะเหมือนกันก็คือ ถ้ากริยาอกรรมหรืออกรรมกริยานะคะ ก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ กริยาตัวนั้นนะคะ ก็จะมีความหมายที่สมบูรณ์ในตัว มีความชัดเจนในตัวของกริยานั้นแล้ว และอีกอันหนึ่งก็คือสกรรมกริยาหรือเรียกว่ากริยาสกรรมนะคะ ก็คือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับเพื่อให้คำกริยานั้นมีความหมายที่สมบูรณ์ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง และชั้นป .สี่ ก็จะเรียนรู้เน้นๆในเรื่องของสองกริยานี้ แต่คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับคำกริยาทั้งสี่ชนิดเลยในคลิปวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัด ในสองคำกริยาที่คุณครูบอกไว้ข้างต้นนั่นเองค่ะ สำหรับกริยาอกรรมนะคะ ก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ไม่ต้องมีกรรมมาตามหลัง กริยาตัวนั้นจะมีความหมายสมบูรณ์ มีใจความสมบูรณ์ในตัวของเขาแล้ว ก็คือเราก็จะเข้าใจความหมายของคำกริยาได้ชัดเจนอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเอง เช่นคำว่า นอนหลับ นั่ง สนุก ป่วย หัวเราะ ยิ้มแย้ม ร้องเพลง ดำน้ำ คุย อ่ะที่คุณครูกล่าวมาเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นกริยาอกรรม คือไม่ต้องมีกรรมมารองรับ เราก็จะเข้าใจ เราก็มีใจความที่สมบูรณ์ในตัวของมันแล้วนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างประโยคของกริยาอกรรมกันค่ะนักเรียนว่าเป็นยังไงให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นภูเขาถล่ม อ่ะคำว่าถล่มก็เป็นกริยาอกรรม คือนักเรียนก็จะเห็นว่ามีอะไร มีคำว่าถล่มนะคะ เป็นคำกริยาโดยไม่มีอะไรมาต่อท้ายคำว่าถล่ม และอีกประโยคนึงก็คือภูเขาถล่มเมื่อวานนี้ คำว่าเมื่อวานนี้นะคะนักเรียนอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นกรรมที่มารองรับคำกริยาคำว่าถล่ม แต่เป็นคำวิเศษที่ขยายคำว่าถล่มนะคะ ต้องดูดีๆนะคะนักเรียน หรือว่านักกีฬาวิ่ง นักกีฬาวิ่งคำว่าวิ่งก็จะมีความหมายชัดเจนในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าวิ่งก็จะเป็นอกรรมกริยา หรือว่าเด็กหัวเราะ อ่ะเราก็จะเข้าใจในลักษณะของเด็กหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะก็เป็นกริยาที่มีใจความสมบูรณ์ชัดเจนแล้ว ถ้าเด็กหัวเราะเสียงดัง คำว่าเสียงดังจะไม่ใช่กรรมที่มารองรับอ่ากริยาที่ว่าหัวเราะ แต่คำว่าเสียงดังจะมาขยายคำว่าหัวเราะนะคะ ซึ่งคำว่าเสียงดังก็จะเป็นอะไร เป็นคำวิเศษนะคะ ไม่ใช่อากรรมกริยานะคะนักเรียน อ่าไม่ไม่ใช่อากรรมที่มารองรับคำว่าหัวเราะนะคะ หรือว่าน้องนอน คำว่าน้องนอนก็จะมีความหมายที่ชัดเจนสมบูรณ์อยู่แล้ว น้องนอนเปล คำว่าเปลก็แค่มาขยายว่าอ่านอนที่ไหนนอนเปล เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนต้องดูให้ดี มีข้อสังเกตว่าหากมีคำตามท้ายกริยาชนิดนี้ คำนั้นจะทำหน้าที่ขยาย ไม่ใช่กรรมเหมือนที่คุณครูบอกข้างต้นเลยใช่ไหมคะนักเรียน อ่า และนี่ก็คือตัวอย่างประโยคของกริยาอกรรม หรือเรียกอีกชื่อนึงว่าอากรรมกริยา หรือที่มีความหมายว่าคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัว โดยที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ มาต่อในส่วนของ กริยาสกรรม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสกรรมกริยาที่ก็คืออะไร ก็คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย หรือมีกรรมมารองรับ จึงจะทำให้ความหมายของคำกริยานั้น มีความสมบูรณ์ มีใจความสมบูรณ์ และมีความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น กิน ตัก เตะ เห็น ขาย เล่น ดื่ม ชอบ สวม ขับ แกะสลัก เพราะบริจาค อุปถัมภ์ คำเหล่านี้ที่คุณครูยกตัวอย่างมา เมื่อไปอยู่ในประโยคและอยู่อยู่เดี่ยวๆนะคะ โดยที่ไม่มีกรรมมารองรับ จะทำให้ความหมายของ ประโยคนั้นนะคะ ยังไม่มีความชัดเจน ยังไม่ได้ใจความที่สมบูรณ์ อ่ะเราไปดูตัวอย่างประโยคกันตัวอย่างประโยคกริยาสกรรมนะคะ เด็กกินขนม อ่ะถ้าคุณครูบอกว่าเด็กกิน ในประโยคนี้จะยังไม่มีใจความที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าจะให้สมบูรณ์ต้องเอาคำมาเอากรรมนะคะมารองรับนั่นก็คือคำว่าขนม เราก็จะเห็นว่าเด็กเป็นผู้กระทำกระทำอย่างไร กระทำด้วยการกิน กินและผู้ที่ถูกกระทำก็คือขนม อ่านี่ก็คือลักษณะของกรรมที่มารองรับในส่วนของกริยาสกรรมนะคะนักเรียน หรือว่าคุณยายเย็บกระทง อ่าคำว่าเย็บนะคะ ก็จะเป็นสกรรมกริยา คือจะต้องมีคำว่ากระทงนะคะนักเรียนมารองรับมาเป็นสิ่งที่ถูกกระทำมารองรับคำว่าเย็บนะคะ เพื่อให้ความหมายของคำว่าเย็บมีความชัดเจนยิ่งขึ้น เขาเห็นฉัน อ่ะถ้าคุณครูบอกว่าเขาเห็นเฉยๆ โดยที่ไม่มีคำว่าฉัน มันก็จะเกิดประโยคที่ไม่ยังไม่มีความสมบูรณ์ แต่ถ้าเอาคำว่าฉันมาเป็นกรรมในประโยค ก็ประโยคนั้นก็จะมีความสมบูรณ์ชัดเจนยิ่งขึ้น แม่ครัวซื้อปลา ถ้าแม่ครัวเฉยๆ แม่ครัวซื้อ อ้าว แล้วซื้ออะไรล่ะ เราก็ต้องเอากรรมมารองรับในประโยคนี้ นั่นก็คือคำว่าปลา แม่ครัวซื้อ ซื้อปลา ปลาเป็นผู้ถูกกระทำ กระทำโดยการซื้อ ซึ่งผู้กระทำก็คือแม่ครัวนั่นเอง เป็นประธานในประโยค อ่า ต่อไป เรามาดูประโยคสุดท้าย ช่างสลัก กาบกล้วยให้เป็นลวดลาย ช่างสลัก คำว่าสลักนะคะ ก็จะเป็นอะไร เป็นสกรรมกริยา คือจะต้องมีกรรมมารองรับ กรรมในนี้ในที่นี้ก็คือกาบกล้วยนั่นเองนะคะนักเรียน อ่า ช่างเป็นผู้กระทำด้วยการสลักนะคะ ซึ่งก็เป็นคำกริยากระทำอย่างไร กระทำอะไรก็คือกาบกล้วยนั่นเอง และนี่นะคะนักเรียนก็คือลักษณะของสกรรมกริยา ก็คือ ก็คือคำกริยาที่ไม่ได้มีใจความสมบูรณ์นะคะ จะต้องมีกรรมมารองรับจึงจะได้ความหมายที่สมบูรณ์และชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปมาในส่วนของกริยาที่ต้องเติมเต็ม กริยาต้องเติมเต็มคืออะไร ก็คือคำกริยาที่มีเนื้อความในตัวเอง จะใช้เป็นกริยาของประธานตามลำพังไม่ได้นะคะนักเรียน ต้องมีอะไร มีคำนามหรือคำบุรุษสรรพนามมาตามหลังเสมอ แต่ส่วนเติมเต็มตามหลังกริยานั้นไม่ถือว่าเป็นกรรมนะคะนักเรียน เช่น เป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ มี เกิด ปรากฏ อ่ะ คำเหล่านี้ก็จะเป็นในลักษณะของกริยาต้องเติมเต็ม เราไปดูตัวอย่างประโยคกันค่ะนักเรียนว่าเป็นยังไง ตัวอย่างประโยคกริยาต้องเติมเต็มนะคะ เขาชอบรับประทานอาหารเหมือนฉัน ถ้าคุณครูไม่ได้ใส่คำว่าฉันไป เขาชอบรับประทานอาหารเหมือน ก็จะเกิดความงง เอ๊ะแล้วเหมือนอะไร คุณครูก็เลยใช้คำสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ ตามหลังคำว่าเหมือนไปก็คือฉันนั่นเอง ประโยคในนี้ก็จะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะนักเรียน เขาเป็นอ่ะข้าวเป็นอาหารของคนไทย คำว่าข้าวเป็นอาหารของคนไทย ถ้าอ่ะคำว่าเป็นเนี่ยก็จะเป็นกริยาที่ต้องเติมเต็ม เติมเต็มอะไร คำว่าอาหารนะคะ ซึ่งก็เป็นคำนามนั่นเอง คำกริประโยคนี้ก็จะมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หรือว่าในประโยคที่ว่า เชื่อกันว่าไม้มงคลคือพืชที่นำความเจริญมาให้ผู้ปลูกอ่ะคำว่าคือก็จะเป็นกริยาที่ต้องเติมเต็ม ถ้าคุณครูตัดส่วนที่ว่าพืชที่นำความเจริญมาให้ผู้ปลูกออกอ่ะคำประโยคนี้ก็จะมีความที่ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่มีอ่ากริยาที่กระทำอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นคำว่าพืชนะคะ ก็จะมาเสริมให้กริยานี้มาเติมเต็มให้กริยานี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ทำให้ประโยคชัดเจนขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายก็คือกริยาคุณศัพท์คืออะไร ก็คือคำกริยาที่แสดงคุณสมบัติ หรือแสดงสภาพของคำนาม หรือคำบุรุษสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นอะไร เป็นประธานในประโยค ไม่ต้องมีกรรมมาตามหลังนะคะนักเรียน เช่นคำว่า ฉลาด สวย เก่ง ดี เชี่ยวชาญ ว่องไว สูง เล็ก อ้วน อ่าคำเหล่านี้ก็จะเป็นกริยาคุณศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลย ตัวอย่างประโยคกริยาคุณศัพท์นะคะ เช่น เด็กคนนี้ดีคำว่าดีนะคะ ก็จะเป็นกริก็เป็นคำกริยาคุณศัพท์นะคะ หรือว่านักเรียนเหล่านี้ว่องไวอ่าคำว่าว่องไวก็จะเป็นคำกริยาคุณศัพท์ และนักเรียนก็จะสังเกตนะคะ ไม่ได้มีกรรมมารองรับข้างหลังนะคะ บ้านแถวนี้สวยทุกหลังเลยอ่าคำว่าสวยนะคะ ก็จะเป็นคำกริยาคุณศัพท์ในประโยคนี้ และเขาสูงขึ้นมากทีเดียวอ่าคำว่าสูงก็จะเป็นคำกริยาคุณศัพท์ที่บอกลักษณะของส่วนสูงของเขานั่นเอง และนี่ก็คืออะไร ก็คือคำกริยาข้างต้นที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องของคำกริยานะคะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ นักเรียนอ่ะตรงหัวตรงท้ายเอาแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ อ่าก็เป็นกล้องหน้าอาจจะสลับอยู่นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า หกสิบ แล้วก็ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนทำหน้า หกสิบ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง มีทั้งหมด สาม หน้านะคะทำลงในแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่งผ่านทางไลน์มาถ่ายรูปมาเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย